เอาละฮะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะฮะทีมงาน Slot XO 55 อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้า Slot XO 55 ชื่อนี้มีแต่ความสุขแน่นอนครับผม คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับเด็กที่อายุยังไม่ถึง 18 ปียังไม่แนะนำนะครับผมหรือว่าถ้าจะดูสนใจก็ควรมีผู้ปกครองแนะนำด้วยนะครับผมวันนี้จะมาเกมที่กำลังมาใหม่และมาแรงเลยนะครับอยู่อันดับบนๆเลยก็คือเกมเชเฮลาซาเร่นะฮะอ่านถูกอ่านผิดขออภัยกันไว้ด้วยนะครับเพราะแม่งอ่านยากซะเหลือเกินแต่ชื่อตัวนี้นะเรียกกันว่าเป็นเกมจินนี่ในตะเกียงแล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาปรับ bet ก่อนดีกว่าเป็น bet ที่เราเล่นนะฮะเราจะได้เห็นค่าเงินที่ว่ามันจะบวกมาเนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่แล้วกันเราจะเล่นที่ bet 30 บาทเหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าเงินตรงนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP 1 ได้เลยนะครับคลิปนี้เนี่ยทำก็หลาย EP แล้วนะครับผมลองกลับไปดูกันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว scatter แล้วก็ตัว Y นะครับตัว Y ก็จะแบ่งเป็น2ตัวประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ถ้าใครอยากรู้แบบเจาะลึกนะครับลองเข้ามาในเกมนี้ดูนะครับแล้วก็ลองกดดูตรงตัวที่มันให้คำแนะนำการเล่นแล้วกันนะครับงั้นฝากโปรโมชั่นไว้เลยนะครับสมัครวันนี้ฝาก300รับเพิ่มทันที150 บาทนะครับฝากเท่าไหร่รับเพิ่มอีก 50% ทันทีแต่ยอดฝากต้องมากกว่า300 บาทขึ้นไปนะครับอ่ะเมื่อกี้ก็เป็นการซื้อ future อันนี้คือหมุนครั้งแรกแล้วนะครับผม30 บาทนะฮะมาแล้วฮะไอตัวเล็กมาแล้วไอตัวเล็กหมุนติ้ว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 อยู่เลยนะฮะไม่ได้อะไรนะครับผมไปดูครั้งที่2อ่ะ มา2ไม่มา3ว่ายังไงเอามานี่เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูว่ามันคืออะไรอ้าวมาแล้วครับ ทัชมาฮาว แตกระเบิดเป็นอะไรอ้าวอันนี้เป็นโบนัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะ มันโผล่มา2อันน่ะอันนี้ไม่แน่ใจเอาเป็น Y ฮึดเอ้ยมันมีวงกลมเห็นไหมวงกลมเราคูณจะครบแล้วนะ วงกลมเราคูณจะครบแล้วนะ นี่มาอีกแล้วว่ะเป็นโบนัสแน่เลยอันเนี้ยอันนี้โผล่ขึ้นมา2รอบรอบละ2อันแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าใช่หรือเปล่านะฮะ อ้าวทำไมนิ่งไอ้ตะเกียงวิเศษสงสัยจะเข้าโบนัสว่ะเฮ้ย หรือเปล่า อันนี้โบนัสป่ะวะน่าจะใช่นะอันนี้น่าจะใช่นะ นี่เป็น Y น่าจะใช่ลุ้นเลยฮะ เมื่อกี้เราหมุนไปแค่90 บาทนะครับผมโอ้โหมาแล้วก็ฉูดเลยตั้งแต่แรกเลยเหรอ ไม่ธรรมดาว่ะเอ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 าว่ะ เอาว่ะเปี้ยงเข้าไปอีกมีหีบสมบัติเลยด้วยว่ะ ปึกว่ะเฟี้ยวว่ะมาแล้วครับ นี่ยังเหลืออีก2ทีมีระเบิดอะไรด้วยวะเนี่ย สำหรับอันนี้ระเบิดไปแล้วครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลองเล่นเกมนี้ผมบอกให้เลยว่าต้องลองนะครับถ้าไม่ลองเนี่ยถือว่าพลาดเลยเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เราหมุนมาแค่3ครั้งเนี่ยเราเข้าโบนัสตรงนี้ได้แล้วนะฮะถือว่าแม่งโคตรของโคตรคุ้มเลยท่านผู้ชม ไปฮะลุยกันต่อไป เอาให้สุด มีอีกไหมเฮ้ยทีสุดท้ายว่ะเป็นวายเว้ย ยังไงทีสุดท้ายยังไงบับโอ้โห น่าจะจี๊ดจ๊าดอยู่ไหมเนี่ยดอกเนี้ย ไปยังไปอีก
Yang merasa ditinggal pacarnya tangannya di atas.
จะป้านี่ กระชูดบอกเลยว่ากำไรสุดๆถ้าเกมนี้นะฮะโอ้โห ทำของโจรทั้ง40คนนี่อะไรครับ เรียบร้อยอันนี้คือการสุ่มจินนี่ตะเกียงด้วยว่าคุณจะจับคู่ได้จับคู่3ได้อะลองมาดูกัน นี่300อันนี้เท่าไหร่90 150 150 90โอ้โห โอ้โห มีรางวัลอะไรครับเนี่ย เอ้ยมันเป็นเหมือนตัวเลขที่เราสุ่มไปบ้าย300 300นะไม่น่าใช่ว่ะโอ้โหเป็นไง หมุนไปแค่90 บาทได้กลับมา 1,911 บาทโอ้โหถือว่าโคตรของโคตรคุ้มเลยฮะคนดูฮะบอกไว้เลยว่าเกมนี้เนี่ยใครยังไม่ลองเนี่ยเข้ามาลองกันได้เลยนะครับผมอ่ะฝากเอาไว้ก่อนจากแล้วกันนะครับสำหรับเว็บของเรา @slotxo555 นะครับผมบริการฝากถอนโอนเติมจ่ายได้อย่างรวดเร็วทันใจหน้าไม่งอรอไม่นานเรามีบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กับพวกเราอยากให้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนนะฮะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะจัดให้ตามคำขอเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็จบการรีวิวเกมนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากโปรโมชั่นไว้ฝากตั้งแต่300 บาทขึ้นไปรับทันที 50% กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ